มาดูคู่นี้ก็มวย ตำรวจนะครับแดงนี่มวยของผู้หมวดต้อย จากบ้านสำราญนะครับตำบลหัวเรือครับ ฟ้าใหม่สิงห์สำราญชัยวันนี้เจอกับปานเพชรศิษย์ครูเพ็ง ลูกศิษย์ครูเพ็งจากอำเภอตาลสุมนะครับ รักใครชอบใครก็ว่ากันไปตามอัธยาศัยครับคู่นี้ กองกลางก็มีอยู่ สองพันสี่ร้อย คู่ต่อไปก็วีรวัฒน์กับเพชรเงินทองนะครับเตรียมพร้อมแล้วก็เพชรนำโชคกับชาติสงกรานต์ด้วยนะครับ ค่าตัวก็รับกับคุณวิญญัติครับโปรโมเตอร์อยู่ด้านข้างๆผู้บรรยาย
เออข้างๆประชาสัมพันธ์นี้ค่ะ
น้องมวยที่โชคเสร็จสามารถมารับได้เลยนะครับอยากจะมอบให้อยากจะ จ่ายให้แล้วเพราะว่า ไม่อยากจะถือไว้นานครับโปรโมเตอร์วิญญัติ รับผิดชอบในการจ่ายค่าตัว ชกเสร็จก็รีบมารับเอานะครับ วันนี้ใส่กางเกงใหม่สวยงามเลยนะครับ ลูกศิษย์ผู้หมวดต้อย ฟ้าใหม่สิงห์สำราญชัย จากบ้านสำราญตำบลหัวเรือนะครับ บ้านสำราญก็เป็นบ้านที่มีทำนาได้หลายครั้งเพราะว่ามีคลองน้ำผ่านนะครับบ้านสำราญ ตอนนี้กำลัง มีอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆอยู่ที่บ้านยางสังกโปลุม ไหลลงมาทางบ้านสำราญได้นะครับ อาจารย์ชนรงค์ใจตรงครับ คุณครูจากอุทุมพรพิสัยครับไปสอนอยู่ที่ราศีสไลนะครับ รับเงินกับโปรโมเตอร์วิญญาณนะครับ
ฝั่งละพัน
สองพันสี่ สองพันสี่
สอง สองพันสี่ฝั่งละพันสองค่ะป๋าอ่า สามยกนะคะ พันสองสองพันสี่ นี่คือบนเวที ฟ้าใหม่แดงสิทธิ์ฟ้าเขียว น้ำเงินก็ ปานเพชรสิทธิ์ครูเพ็ง
อ่ะสามยกลูกออกอาวุธได้เลยครับ
เออ วีรวัฒน์เพชรเงินทองคู่ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมแจ้งยอดเพชรนำโชคชาติสงกรานต์ด้วย แล้วก็เพชรสหรัฐปอโต้ด้วยนะ
ออกอาวุธได้เลยครับสามยกแค่นั้นครับ ไม่มีเวลาให้คิดนานครับ ฟ้าใหม่กับปานเพชรนะครับ อ่า ภาคกลางวันครับพรุ่งนี้วันที่หกครับพี่น้อง ใครจะตามผมไปที่ศรีเมืองใหม่ก็ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับ ไปกลางวันปักโบครับที่บ้านนาคอ
บนเวทีนี่คือฟ้าใหม่สิทธิ์ฟ้าเขียวนะคะแดงน้ำเงินนี่ปานเพชรสิทธิ์ครูเพ่ง ฝั่งละพันสองไปกับสองพันสี่ว่ากันที่สามยก แล้วก็วีรวัฒน์เพชรเงินทอง มีไม้ยอดนะ เพชรนำโชคชาติสงกรานต์เพชรสหรัฐปอโต้ไม่รวมกับบนเวทีก็เหลือสามคู่ ทั้งหมดทั้งมวลแจ้งยอดมาได้เลย
พี่น้องทางอำเภอตาลสุมพี่น้องทาง อำเภอตระการพืชผลนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมครับ พี่น้องทางสว่างวีระวงศ์นะครับไปที่บ้านนาคอศรีเมืองใหม่นะครับ
เพชรเงิน เพชรเงินทองมาหกร้อย เพชรเงินทองมาหกร้อย คุยกันมาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคู่ต่อไปพันสอง ตกลงกันมาอย่างนี้ละดี
วีรวัฒน์กับเพชรเงินทอง
พันสองคู่ต่อไปบนเวทีสองพันสี่ ยกสองครับ
ชกเสร็จรับค่าตัวกับโปรโมเตอร์วิญญาณได้เลยนะครับ
เออ เอาเปรียบมวยวันที่เก้าเปรียบมวยวันที่เก้าเออโนนสวนใช่ไหมสำโรง
อยู่ใกล้ๆนี่ครับบ้านนายกอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ
ครับ บ้านโนนสวนนะพี่น้อง
พี่น้องก็หัวหน้าค่ายมวยก็จัดเอาไว้
ชกสิบเมษาสิบเมษา
ย้ำหลายครั้งแล้วแหละ
เออ
พี่น้องค่ายมวยต่างๆอย่าลืมนะครับมาเปรียบมวยกัน แม่เขายัดยัดสวยด้วยนะครับ ยาวๆ
ยกต่อไปยกสุดท้าย และหนึ่งยกกับครูหน่อย ขายยาขายยาในคู่หน่อยช่วงท้ายขายดู
ยังยังสามคู่เนาะ
แม่น
สามคู่ก็ยกหนึ่งพี่น้องสนใจการพนันน้ำเด้ออย่าต่อกันแพงเด้อเถื่อมันผิด
บอกใครเนี่ยล่ะ
บอกพี่น้องเฮานี่ล่ะ เป็นกันมวนๆพอหอมปากหอมคอนะครับ
เป็นยังไงถามเสียหน่อยอ้าวพ่อว่าไงพ่อ ถามท่าน เออ
มือเอื้อนกังเว้นก็ไปต่ออยู่พุ่นละ ฟังกับโคศก
นักพ่อ
พออุทิศพุ่นละใครบ่ฮู้บ่เห็นก็ติดต่อเพิ่น รับแน่ละโทรศัพท์อย่ามากนอนหลายเท่าละ
เออ
อ่ะไอเรื่องลงบานี่
ยกเว้นไปแต่ท่อมให้เพันยูเป็นกำลังใจกันนะครับ
มันสิบ่รับย้อนท่อมนี่แหละดิเนี่ย
เท่าแล้วเท่าเลยอีบ่
กรรมการก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขันมวยผู้ยิ่งแน่ท่อมน้ำนี่ บ่คอยจู้จี้จุกจิกดอก
บ่ ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสที่ที่ยิ้มแย้มนี่เพราะว่าบอกเราว่าเหลืออีกสามคู่
ท่อม ท่อมเจ้าก็หูเนาะคู่หน่วยเนาะท่อมเนาะ
สาวรอสาวรอ
โอ้ยมาแอวดีแท้เด้
โอ้ย
บัดม่วนอยู่บ้านมาแอวบ่ดีว่าสั่นล่องไปว่า
เอว
นะ
เอวมาดีแต่นั่งกันขวัญใจรถแห่บ่หั่นน่ะ โอ้ย
นี่
เอาละนะ
เบิดเวลาแล้ว
ชัดเจน
บัดเอวอีอยู่เฮียนมาเป็นตะเต้นเหยียบ
โซ่
สาเหตุที่กรรมการเวลาเพิ่นเคาะไว้เพราะว่าเพิ่นขึ้นฮอดบ้านนะครับเห็นโยเห็นหย่อนนะครับ
กันแท้ ทนบ่ไหวแล้วเอวแบบนี้
อย่าไปป้อนใจอยู่เฮือนนะ
อ่ะผู้ชนะก็มารับเอาครับผู้แพ้ก็เป็นกำลังใจกันนะครับ
ไปไล่สดอยู่เด้อ
ผู้ต่อไปขึ้นมานะครับ
อ่า